พสกนิกรทั่วไทยพร้อมใจทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์ 83 รูป ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม ขณะที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุพีพัฒน์จองพานิช ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และประชาชนทุกภาคส่วน ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 83 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 82 พรรษา และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย อย่างหาที่สุดมิได้